โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักนะครับผมก็วันนี้นะครับมาอยู่ใน FS19 นะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้พาคุณผู้ชมนะฮะมาหาซื้อซากรถเก่านะครับผม พอดีตรงนี้จะเป็นอู่ซ่อมรถเก่านะครับที่เขารื้อไปแล้วนะ ก็จะมีซากรถนะครับผมอยู่คันหนึ่งนะครับที่ จอดอยู่ในป่านะครับผมนี่เลย นะครับเป็นซากรถ10ล้อนะครับผมนี่เลยเป็น FXZ 270 นะครับผมเป็น Isuzu นะ นี่เลยหัวขึ้นสนิมนะครับผมโอ้โห สภาพก็ดูไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะฮะ นี่เลยมีแต่หัวกับคัสซีนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับก็ยางสวยอยู่นะครับนี่ยางสวยอยู่ กระทะขึ้นสนิมนะครับผมล้อกระทะขึ้นสนิมแล้วก็ หัวเก๋งเครื่องอะไรนี่ก็ขึ้นสนิมหมดเลยนะครับภายในก็แบบขึ้นลานะครับผม นี่ก็เป็นรถจอดไว้นานนะครับ ก็เราได้มาซื้อต่อจากเจ้าของอู่นะครับเพื่อที่จะไปทำต่อนะครับผมก็คือวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมมาสร้างรถนะครับผมสร้างรถ10ล้อนะคือวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมมาสร้างรถ10ล้อของเซียรอนไล่อนาวินนะครับหลายคนก็น่าจะเห็นในปกคลิปไปแล้วนะครับผม ก็คือเดี๋ยวผมจะสร้างเป็นเวอร์ชั่นที่สามารถนำไปใช้งานได้นะครับผมก็คือรถเสี่ยรอนเนี่ยจะเป็นรถแข่งนะครับเป็น10ล้อแข่งนะก็คือผมเคยทำไปแล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่น้องเปามาสั่งทำกับผมนะทีนี้เราจะไม่ทำเวอร์ชั่นรถแข่งนะครับเราจะทำเป็นเวอร์ชั่นรถวิ่งดินอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับของน้องเปานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากคันนี้เลยแล้วกันแต่ว่าก่อนอื่นเราต้องสตาร์ทให้ติดก่อน <laughs> นะครับผมนี่เจ้าของอู่บอกว่ายังใช้งานได้นะยังสตาร์ทได้เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดู ก็เท่าที่ดูแล้วยังมีหม้อแบตแล้วก็มีอะไรครบอยู่นะมีหม้อลมก็น่าจะขับได้อยู่น่าจะเป็นเครื่อง360นะครับก็เครื่องมันถอยหลังมานะครับผมก็พอดีเลยนะครับเพราะว่ารถเสี่ยรอนก็ยกเครื่อง36ใส่เหมือนกันนะครับ ก็ติดตามพี่แกอยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูว่าจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับผมมา เอ้ยยังไม่ติดครับผมนี่ <laughs> โอ้เป็นตุเป็นตะนะทุกคน ก็เดี๋ยวลองใหม่นะครับ นี่ก็น่าจะจอดไม่นานนะทุกคนนะ อันนี้สตาร์ทไม่ติดจริงๆนะครับ มีน้ำมันไหมนี่เดี๋ยวเราไปเช็คน้ำมันดูก่อน น้ำมัน น้ำมันมีอยู่นิดนึงนะครับน่าจะพอที่จะขับขึ้นรถเราได้อยู่เดี๋ยวลองใหม่อีกทีนึง ติดแล้วครับผม โอ้โหเสียงเครื่องเล้าอยู่นะครับ โอ้โหเสียงเครื่องยังเล้าอยู่นะครับผม นี่ ใส่เกียร์ ถอยครับผมถอยเอ้ยไฟก็เปิดติดนะครับ น่าจะจอดไว้หลายเดือนอยู่นะครับผม นี่ <laughs> เดี๋ยวเราเอาออกมาดูด้านนอกนะครับ นี่ครับผม โอ้ยังสวย นะครับ ก็สภาพก็น่าจะ ปลุกคืนชีพได้อยู่นะครับ นี่เลย น่าจะปลุกชีพขึ้นมาได้อยู่นะ นี่ เดี๋ยวผมจะย้ายรถคันนี้นะครับไปเข้าอู่นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการสร้างรถขึ้นมาใหม่เลย นะครับก็ คือเวอร์ชันที่ผมจะสร้างเนี่ยจะ แตกต่างจากแบบเวอร์ชันที่เป็นรถแข่งนะครับ อาจจะได้แบบไม่ซ้ำกันกับรถน้องเปานะเพราะว่ารถน้องเปาเนี่ยทำตามแบบเป๊ะๆเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากคันนี้แหละเดี๋ยวสร้างใหม่ทั้งคัน โอ้โห เสียงเครื่องอย่างเล้าเลยว่ะทุกคน นี่เลย นะครับ เอ้ยเท่อยู่นะทุกคนนะ หัวขึ้นสนิมอ่ะคิดเอา ย้ายขึ้นครับเอาใส่เทรลเลอร์ไปนะครับเดี๋ยว อู่ใหม่เนี่ยจะอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ ย้ายใส่เทรลเลอร์ไปนะครับอันนี้เป็นอู่เก่านะเป็นอู่เก่า ที่เจ๊งไปนะครับ เอ้ยโอเคเฮ้ยขึ้นได้พอดีเลยว่ะ ไม่แน่ใจว่าจะปิดฝาท้ายได้ไหม นะครับ เดี๋ยวลองปิด บันไดดูนะครับเอาบันไดขึ้นดู ไม่แน่ใจว่าจะอันนี้ได้ไหม เอาขึ้นผิดคันนี่หว่า <laughs> ขึ้นรถผิดคัน อะไรนี่ทำไมมันไม่ขึ้นรถให้ผมนี่ ติดไหมนี่ไม่แน่ใจว่าจะติดไหม ชึบเอ้ยติดนิดนึงว่ะ มันติดนิดนึงอ่ะ ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ไหมนะทุกคนนะ โอเค ไปครับได้รถมาแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปเข้าอู่นะครับผมเพื่อที่จะทำการ ทำใหม่ทั้งคันนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับผมรอชม ก็ไปได้อยู่นะทุกคนนะ นี่โอ้โหรถเอ้ยคัสซีก็แบบเก่าอยู่นะคัสซีนะครับ เดี๋ยวเราทำสีใหม่นะครับ หรือทำใหม่ หรือทำใหม่หรือทำใหม่นะครับ Story รถปั้นนะครับผม นี่ รถปั้นใหม่รถปั้นใหม่ เดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวเราจะทำตัวแม่นะครับผมทำ จะถ่ายให้ดูเฉพาะแบบตอนทำตัวแม่นะเพราะว่าตัวลูกนี้ เดี๋ยวมันใช้เวลานานนะครับ เดี๋ยวจะทำตัวลูกด้วยนะครับ มาถึงแล้วอันนี้จะเป็นอู่ที่เราจะมา ใช้ในการ ทำรถนะครับ นี่เลย อู่นี่เลยครับผมเดี๋ยวเราเอาไปจอดด้านหลังเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอู่ใหญ่นะครับผมอู่ใหญ่ นี่อู่ใหญ่เลยนะครับผมโอ้โห ในทางเข้าทางออกอยู่ในนี่ นี่ครับ ประมาณนี้โอเค เดี๋ยวเราเอารถลงจอดไว้ที่อู่ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มทำนะ นี่สตาร์ททีเดียวก็ติด <laughs> ซื้อมาหลายบาทอยู่นะครับคันนี้ นี่เลย อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปจอดที่ไหนดีวะ มันเปิดประตูไม่ได้อะ มันเปิดอู่ตรงนี้ไม่ได้เปิดประตูอู่ตรงนี้ไม่ได้ หรือว่าเขาเปิดตรงไหนวะเนี่ยผมก็เปิดไม่เป็นนะอู่นี้ อันเดี๋ยวเราเอาเลี้ยวเข้ามาจอดในนี้เลยแล้วกัน โอเค ก็ตอนนี้มาถึงอู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยว เราจะมาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปสร้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผม เอาละครับตอนนี้รถก็ได้ทำการสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะครับ ในตัวแม่มีตัวลูกด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนทำให้ดู นะครับนี่เลย นะครับผมตัวลูก มาเดี๋ยวพาไปชมตัวแม่ก่อนว่าทำอะไรมาบ้างนะครับผม นี่เดิมทีเนี่ยรถคันนี้นะครับผมมันจะแบบว่าไม่ได้แต่งแบบพวกบังฝุ่นอะไรแบบนี้มานะครับ กระจกอะไรแบบนี้ไม่ใช่กระจกนาซานะจะเป็นกระจกสีดำแบบเดิมๆนะครับผม ก็อันนี้เราแบบว่าทำเวอร์ชั่นแบบแต่งแล้วก็แบบใช้งานวิ่งดินได้นะครับ เพราะว่าเวอร์ชั่นที่เป็นรถแข่งจริงๆเนี่ยนะครับผมเวอร์ชั่นที่เหมือนต้นฉบับก็ เป็นรถน้องเป่านะครับผม <laughs> มันคนละคันกันนะครับ มาเดี๋ยวพามาชมก่อน นี่ครับมีสติกเกอร์ตรงรุ่นนะครับผมนี่ตรงตามแบบเลยเพราะว่าตัดมาจากรถจริง นะครับ แล้วก็ไฟสปอตไลท์เดิมทีนี้ก็มีอยู่แล้วนะ แล้วก็กระจกนาซานะครับ มีโลโก้ยุ่นนะครับผม นี่เลย นะครับสติกเกอร์นะครับผมของเล่นลูกผู้ใหญ่ นะครับ อันนี้ก็ตรงรุ่นนะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ ตรงไหนอีกที่เราไปใส่มา บังฝุ่นบังฝุ่นนะครับนี่ทั้งคันแล้วก็ท่อนะครับผม นี่ท่อฝาท้ายนะครับนี่ฝาท้าย นะครับผมมีฝาท้ายปิดแล้วพร้อมวิ่งดิน นะครับมีท่อ ล้อก็ทำใหม่ครับล้อเงา มีท่อหม้อลม ตัวดำนะครับตัวดำเนี่ยเดิมทีจะไม่มีของแต่งแบบนี้นะอันนี้พวกแผ่นโครเมียมเนี่ยเราไปแปะใส่มานะครับนี่เลย มีปีกนกมีโลโก้เพชรนะครับผมมี ม้าลากเกวียนนะครับผมได้ไม่รู้ว่าม้าหรืออะไรนี่ <laughs> แล้วก็มีหมุดนะครับ มีแผ่นเพจอะไรแบบนี้นะครับติด เพื่อความสวยงามนะครับ โอเค ประมาณนี้ คัสซีสีน้ำเงินนะครับผม ยังคง เป็นสีน้ำเงินนะครับ ถังน้ำมันเลด นะครับผมนี่ซุ้มล้อเลด ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่เลยนี่เลย ที่ยังที่เหยียบนะครับใส่มาพร้อม นี่โอเคมีอะไรวะนี่ ที่ปัดน้ำฝนเอ้ยไม่ใช่ที่ปัดน้ำฝนกันฝนนะครับผม ภายในก็ทำใหม่นะครับภายในรื้อใหม่หมดเลย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวห้องเครื่องนะครับผมเดี๋ยวเราจะ ยกดัมให้ดู นะครับ นี่ยกดัมก็คือแบบว่าเรา เจาะอยู่นะยังเจาะอยู่นะครับแต่ว่าใช้ที่ปิดแบบนี้นะครับ โอเค ใช้ที่ปิดในดัมนะ โอเคครับผม มา สตาร์ทด้วยก่อน เสียงท่อเล้าๆนะครับผมกับควันดำ นี่ แรงแรงแรงๆนะครับผมแรงๆ ไม่เสียงท่อเป็นไงเสียงท่อโอ้โห โอ้โหเป็นไง เนื้อผม นี่ใส่อินเตอร์มาด้วยนะครับใส่อินเตอร์มาด้วย นะครับเป็นเวอร์ชันที่เอาไว้ สำหรับวิ่งดินนะครับผม ปั้นใหม่ <laughs> ประกอบใหม่ทั้งคันนะครับนี่จากรถเก่าๆนะ นี่เพราะว่าเดิมทีเนี่ยรถในชีวิตจริงของแกเนี่ยก็น่าจะเป็นรถไฟไหม้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ <laughs> นะครับผมจำไม่ค่อยได้นะ โอเคประมาณนี้นะครับผมก็ ขออนุญาตเสี่ยรอนด้วยแล้วกันนะครับที่ถ้าผ่านมาดูคลิปนี้ครับผม ประมาณนี้ โอเค ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับตัวแม่ตัวลูกนะก็พร้อมที่จะเอาไปวิ่งดินแล้วนะครับ คลิปหน้าอยากให้สร้างรถอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้ละกันด้วยละกันนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวไว้ไปวิ่งดินคลิปหน้า นะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม